ครับ ดุมย่อสีแดงครับ พร้อมลูกปืน
เขาเอาคนมาจากจันทน์ไง
ฮอ ฟ้าก็ได้มาเอาโลแดงให้หน่อยเร็ว อ้าว โลสีแดง เอาปะ เอามาเลย จะใส่ดุมย่อสีแดงนะครับ เอาถือลูกปืนให้เขาด้วย สองหนุ่มเดินทางปลอดภัยเด้อ อย่าซิ่งมาก คนขับซุปเปอร์คับนี่ไม่ธรรมดานะนี่ แรงประจำหมู่บ้านเลยนะนี่ วันนี้ตัวนี้นะครับเป็นของแต่ง ยังไม่ห่างหายนะครับ ตัวนี้กำลังดังอยู่
ถ้ามีตำหนิแม้แต่นิดเดียวนะ แกได้ซื้อใหม่ให้ฉันแน่
เอามากี่อันก็ไม่เหลือนะครับตัวนี้ เกิดของแต่ง แน่นแล้ว มาปิดอันนี้
เฮีย ฉันก็เอาของไปขายทั้งหมดแล้วอะ ของบางอย่างมันก็ขายไม่ได้ ฉันก็ได้เงินมาแค่นี้แหละ
ได้ขายบ้านกับคนที่เขาต้องการไปแล้ว
เท่นะครับ นี่ของแต่ง
เฮียอย่าบอก ไอ้ยาม
เอาจ้า ท่านเป็นยังไงบ้างครับ ดูไป ได้เนาะ เพิ่มเติมไปหลายรายการนะครับ คันนี้สวยที่สุดก็คือกันตกนะครับ กันตกแล้วก็มือเบรก ดิสเบรก พร้อมกับพักเท้านะครับ โอกาสหน้าเจ้าของต้องมาโหลดหน้านิดหนึ่งไหมเด้ โหลดหน้าหน่อย ครับ
คุณชูตาม
บาท บาท
เวียว